เอาละฮะสวัสดีเพื่อนๆกันด้วยฮะ <laughs> มาถ่ายหวก อันนี้พอตั้งเมื่อใดนี่ เอามันเป็นตัวไว้วันนี้นะ กำลังเป็นตัว แม่เดียวน่ะ เด็กน้อยหนึ่ง <laughs> เด็กน้อยหนึ่งอยู่ เพาะกบครับอันนี้คือ กระชังเพาะลูกกบ <coughs> พ่อแม่พันธุ์ที่ผมถ่ายคลิปก่อนหน้านี้ ที่นี่เอามาเพาะแล้วครับอันนี้เตรียมบ่อเพาะ อันไหนครับ อันไหน โอ้กินแล้ว เดี๋ยวไปเห็น ตัวน้อยครับ <laughs> ตัวน้อยจนเดียวไปเห็นกบ อันนี้คืนเดียวเป็นตัว อันนี้เพาะปล่อยพ่อแม่พันธุ์เมื่อวาน ช่วงบ่ายมั้ง <coughs> แล้วก็ ไข่ เมื่อช่วงบ่าย ช่วงเช้าแล้วก็ไข่มา ตกค่ำมาก็ ย้ายพ่อแม่พันธุ์ออก เหลือแต่ไข่ เช้ามาก็บ่แล้วครับ ถูกแดดก็เป็นโตแล้วนี่ <laughs> ถูกแดดก็เป็นโตแล้วไปเบิ่งพ่อแม่พันธุ์กัน พ่อแม่พันธุ์อยู่จั่งใด โอ้ อันตรายเลย อันนี้แม่พันธุ์มั้งนี่ บ่อนี้เป็นแม่พันธุ์ บ่เห็น ป๊อดเป็นอาหารทอกำปั้น <laughs> ปากกบปากกว้าง ตัวใหญ่ไปหนา อันนี้ก็รื้อออกตอนที่มันเป็นบ่อ เริ่มรื้อออกแล้ว ก็จะใส่ลูกกบลูกหวกครับ โอ้นานผักที่เขาถ่ายไป อันนี้สิลงอย่างนี้ ตะเกียบลูกหวกมั้งนี่ แต่ก็มาอยู่ใต้ต้นตะกบจังซี่ สิบ่ หล่นลงน้ำเน่าเบิดติ นี่ครับ อันนี้ก็จะน่าจะเป็นแม่พันธุ์ แม่นบ่ <laughs> น่าจะแม่พันธุ์ละบ่นี่ บ่บางหันกับบ่นี่กับแม่พันธุ์บ่บางหันน่าจะเป็นรุ่นเก่าครับตัวนี้น่าจะเป็นรุ่นใหม่ สิเป็นรุ่นเป็นรุ่นไปปีหนึ่งเก็บรุ่นเทื่อหนึ่ง ไป โอ้กบกบกบ โอ้ โอ้ล่ะโอ้บ่อนี่หลาย
ได้บ่ ปล่อยน้ำใส่เสื้อมันน้ำแห้งพอลุงปล่อยมันแห้งเพราะว่าเราว่าเราบ่มันกบบ่ไข่บ่ไข่จังได๋มาเบิ่งมันบ่แล้วเอาได้100ตัวก็ยังดีก็บ่ได้ตัวซั่นน่ะ
อืม
อันใดพอมันอยู่มันก็แล่นลีแหลดลีแหลดอยู่ ไข่แม่เดียว เดี๋ยวมันหลุ่นน้องมันเพาะลองเบิ่งกบใหม่
อืม
กบเก่า มันจ่อยโพด มันบ่อิ่มเมีย บัดนี้พอลุงคัดอยู่หั่น มันว่าได้ตัวผู้ ได้ตัวแม่ยิ้มหาตัวนอกนั้นมีแต่ตัวผู้เบิดเป็นร้อย
อืม
<laughs> ร้อยกว่ามีแต่ตัวผู้
อยู่ในบ่อพุ่น
เออ เราคัดออกจากบ่อนี่ละไป
อืม
แยกแม่ผู้แล้วสิจับมันเพาะนะ
อ๋อ
แยกมันออกจะเข้าแล้วก็สิเพาะ โพด มันเพาะ นี่บ่ ไข่ตัวเดียว
บ่กั้งห่มให้มันเด้อ
ฮะ
บ่ได้กั้งห่มให้มันเด้อ
บัวได้กั้งแล้วว่ามันบ่แดดคักปานใดมื้อนี้
อืม
ที่แรกอันเช้าน่ะมันแดดอยู่น้ำมันแห้งลงมาฮอดนี่แล้วเหลือแต่ฝั่งนี่มันหัวทั้งนั้น
อืม
เลยบอกพ่อลุงอ้าวคือบ่มาเอาหวกแน่เด่นหวกอยู่ไสอ้าวก็ของพ่อล่ะซั่นน่ะว่าเอ้ามันไข่อยู่นะเพิ่นว่า บ่ไข่นี่ก็ได้เป็นร้อยอยู่ตัวซั่นดอก
อืม
มันเอาถ้าเอาไว้เฮ็ดแนวมัน หุ่นหัวปีของเดือนมีนาเพราะว่าปีหน้ามันก็ได้ไข่เร็ว
อืม
อันนั้นกบมิถุนาเด้นี่วันที่1 มิถุนานั่นว่า
อืม
ขึ้นนั่น
อันนี้คือเอาหุ่นเก่ามาเพาะก่อน
อันหมู่เก่ามันอัน เหลืออยู่15ตัว6ตัวนี่แหละแต่ว่ามันหันบ่ อ้วนมันบ่ทันไข่เบิดอยู่บัดมัน บ่หันมันขาดอาหาร ทั้งหนาวแน่ก็บ่ค่อยกินทั้งเฮา
อืม
ขาดอาหารให้มันนำแน่ สองมื้อ โลหนึ่งได้จะว่าเป็นอาทิตย์ โอ้ย100ได้เป็นอาทิตย์ปกติ100มันสิมื้อเดียว
อืม มันหนาวบ่ค่อยกินดอก
แล้วบัดนี้ก็สิไปซื้ออันนั้นมาหัวอาหารเม็ดน้อยมาไว้จักโลไว้ก็ให้มัน เดี๋ยวได้3มื้อสิเอาไข่ ให้มัน เอาไข่ให้มันมื้อหนึ่งมื้อรุ่นก็เอาอาหาร ลงเลย
อืม เพาะอีกรอบหนึ่งรอบใดบัด
นะ
รอบต่อไปรอบใดบัดเพาะอีก
นั่นล่ะเดี๋ยว ไปนับเบิ่งตัวผู้กันพอลุงเลาบวชหลังก่อนอันเอวลั่นก่อน
โอ้
แม่ป้าไปนับเบิ่งกันมันสิได้ตัวแม่ตัวก็สิอาทิตย์หน้านี่ล่ะ
อืม
สิพออาทิตย์หน้านี่ล่ะ
อืม
แต่ว่ามื้อเว็นมันก็ฮ้องโคกๆตัวผู้มันก็อยาก
อืม
นั่นอยู่ดอก มันสิพออาทิตย์หน้าบ่สิเบิ่งจักมื้อสองมื้อนี่ละ
อืม
คิดว่าแยกให้มัน คักๆกัน
มื้อนี้ย้ายไปไสบัดมื้อนี้
เอาบ่อน้อยพู้นแหล้วพ่อ
อืมโอ้
เอาบ่อน้อยพ่อพุ่นพุ่นแหละ
อืมอันนี้เอาไว้นี่ก่อน
มื้อนี้เอาไว้นี่ก่อน ที่เดี๋ยวแม่ป้าก็บอกแล้วพอบ่อน้อยพุ่นล่ะหมู่หลายตัวเขามาลงนี่ เราหั่นว่าอั่น โอ้ยมันบ่ทันไข่ดอกว่าจั่งซั้นมันบ่แม่นดอกพี่โนว่า มันกบใหม่มันก็บ่แน่กันมันก็บ่ท้องเป้งเราว่าลองเบิ่งเปียง
อืม อืม
ลองเบิ่งคันบ่ไข่เราจั่งค่อยอันนั้นขุนมันแล้วก็จั่งค่อยเพาะ เดือนเมษา คือเที่ยน่ะคันกบมันสมบูรณ์มันเก่านี่มันก็เพาะตั้งแต่ เดี๋ยววันที่10มีนาก็เพาะได้แล้ว
อืม
อันนี้มันกบบ่สมบูรณ์
บ่ได้ท่าฝนแม่นบ่
บ่ได้ท่าฝนคันแม่นแม่พันธุ์เก่าหลายนั่น พอมันตาถั่วมันหยังเนี่ยก็จับออกจับออกย้านมันแฝดกันนะนั่นมันก็จับออกจับออกอย่างเดียว
อืม อืม
ถ้ามันหลายก็พอเลยแต่ต้นเดือนมีนาพู้นเพาะ
อืม
ปกติเราก็เพาะเดือนมีนานี่ล่ะไป สิ้นเดือนกุมภาเราก็เริ่มเพาะเลย
จอดทิ้งส่วน
กำลังแดดเสียงลอยลอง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 หลายตัวอยู่ดอกมันนั่นมันนี่ มันอ่าวกว้างมันคือน้อยโตให้สิได้อยู่ดอก เป็นแนวปีหน้า
นั่นล่ะ คลิปกบเราส่ำนี้ล่ะ <laughs> มาเยี่ยมครับมาเยี่ยมเบิ่งกบป้าเลาเพาะกบเองเออ เดือน มีนาเนาะเดือนนี้ เราเริ่มเพาะกบแล้ว โอเคครับผมเดี๋ยวเราว่าเพาะรอบสองเดี๋ยวค่อยมาถ่าย ตอนเริ่มเพาะว่าเป็นจั่งใด ทีนี้เรากลับนาเราก่อน <laughs> ไปครับพ้อกันคลิปหน้าครับ ไปละ